สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปวิเคราะห์มานานนะครับ ก็จะเริ่มทำนะครับ ครับก่อนอื่นก็ฝากนะครับมวยพักยกของ Nattee นะครับ จะมาร่วมสนุกนะครับ หรือว่าจะดูเฉยๆก็ได้นะครับ ดูการถ่ายทอดชกมวยนะครับ ของรายการมวยตู้ต่างๆนะครับ ครับหรือว่าจะร่วมสนุกก็กดแอดไลน์มานะครับแอดไลน์มาที่มีแอดนะครับนำหน้าครับ @nattee นะครับจะเป็นมวยระบบพักยกนะครับที่ทันสมัยที่สุดนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูคู่มวยในรายการกันครับ ศึกเพชรยินดีนะครับประจำวันพฤหัสที่ 4 พฤศจิกายนนะครับเรามาทำการแข่งขันกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับครับช่วงแรกก็จะเป็นการถ่ายทอดสดทางช่อง True4U หมายเลข 24 ครับ รับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเปิดเลข 24 ครับ True4U ครับครับส่วนช่วงที่ 2 นะครับก็จะเป็นถ่ายทอด ทางททบ 5 ครับและช่องทีสปอร์ตนะครับรับชมได้ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับครับเรามาดูช่วงแรกครับคู่แรกของรายการครับหยกเพชรลูกบุญมีครับเจอกับสิงห์คีรีทิพชวานนท์ครับ พิกัด 103 ปอนด์คู่นี้เคยเจอกัน 1 ครั้งนะครับที่บุรีรัมย์เนี่ยแหละครับเจ้าหยกเพชรนี่มาแทนกระทันหันนะครับส่วนเจ้าสิงห์คีรีวันเป็นมวยรายการที่จะชกกับเจ้าพญาไฟนะครับแต่เจ้าพญาไฟนี่ทำน้ำหนักไม่ได้ครับจึงต้องตัดออกจากรายการแล้วก็นำหยกเพชรซึ่งเป็นมวยสำรองไว้ขึ้นมานะครับที่จะเจอกับสิงห์คีรีครับก็ต่อยไปต่อยมาครับพลิกแพ้ครับเจ้าสิงห์คีรีพลิกแพ้นะครับ ก็บอกว่าหยกเพชรนั้นไม่ได้ทำน้ำหนักมาครับนะครับก็เลยพลิกแพ้ไปประมาณนั้นครับตอนนี้ก็เลยผู้จัดก็ให้เจอกันใหม่ด้วยการทำน้ำหนักต่อยกันที่พิกัด 103 ปอนด์นะครับหยกเพชรมาขาดครับมาขาดไป 102มาขาดไปปอนด์2นะครับมาแค่ 101.8 นะครับส่วนสิงห์เพชรมา 104.6 นะครับ ก็ลดไป 1.6 นะครับ ก็เท่ากับหยกเพชรต่อไปนะครับปอนด์2เท่ากับต่อไปปอนด์2นะครับครับก็สนุกครับอาจจะพลิกไปพลิกมาเหมือนงวดที่แล้วได้นะครับก็ต้องจับตานะครับ ครับผมคู่ที่2ของรายการครับเพชรสาลิตหมูปิ้งมิวสิกนะครับ เจ้าเพชรสาลิตหมูปิ้งมิวสิกก็จะเจอกับแป๊ะอิมสอบุญมีฤทธิ์นะครับพิกัด106 ปอนด์นะครับเจ้าเพชรสาลิตนี่ต้องบอกว่ากระดูกมวยนี่ไม่ธรรมดานะครับเจอมาแม้กระทั่ง อะไรสแกงามนะครับแพ้น็อกสแกงามนะครับจิตเมืองนนท์นะครับแพ้น็อกเจ้าเพชรเดชนะครับ บัวสังประภัยแล้วก็มาแพ้คะแนนให้กับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่ผ่านมาครับ ครับส่วนเจ้าแปะยิ้มนี่ก็เป็นดาวรุ่งนะครับรูปร่างดีครับสูงยาวนะครับเป็นเด็กใต้ครับเด็กนครครับแปะยิ้มนี่ซ้อมอยู่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์กรุงเทพครับอยู่แถว บางขุนนนท์บางกอกน้อยเนี่ยแหละครับนะครับ ก็มาดูครับคู่นี้ครับ เจ้าแปะยิ้มนี่สูงยาวครับเป็นมวยสูงยาวฝีมือครบเครื่องครับดักเสียบดักแทงหลักเหลี่ยมดีครับ นะครับส่วนเจ้าเพชรสาลิดนี่เก๋าเกมมากครับต้องบอกแล้วกระดูกนี่แข็งโป๊กครับก็มาดูว่าเจ้าแปะยิ้มนี่จะผ่านได้อย่าง ผ่านรุ่นพี่นะครับขึ้นเป็นมวย เกรด A เกรด D เกรด B บวกเงี้ยครับได้ไหมครับนะครับต้องผ่านเจ้าเพชรสาลิดนะครับ ครับคู่นี้ก็จับตาครับนะครับระหว่างมวยเก๋านะครับกับมวยรูปร่างดีสูงยาวนะครับการฟิตซ้อมไม่ต้องห่วงครับบำรุงเต็มที่ครับค่ายนี้ครับจิตอาสาบางแก้วนะครับสบุญมีฤทธิ์นะครับจะเป็นค่ายทิพย์ชวานนท์นี่อยู่ในกวนเดียวกันครับอยู่ในกวนเดียวกันครับซ้อมอยู่แถวบางขุนนนท์ครับ ครับจับตาดูดีครับคู่หนึ่งคู่สองเป็นอะไรที่เพชรดีจัดแล้วชอบพลิกไปพลิกมานะครับพลิกราคาแพงด้วยครับไปหน้าเดียวไม่ได้นะครับ ครับมาดูคู่ที่3ของรายการครับสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย นะครับลูกชายของเจ้าฟ้าสุชนนะครับฟ้าสุชนสิทธิ์อนะครับจอมถีบสายฟ้านั่นเองครับเมื่อยุค 90 ครับ ครับก็จะเจอกับรุ่นพี่นะครับคลาสสิกพุ่มพันม่วงนะครับ คลาสสิกนี่ก็อายุ อานามนี่น่าจะแก่กว่าเจ้าสายเลือดอยู่มาสัก4 ปีนะครับ4 ปีเจ้าสายเลือดก็17 18ส่วนเจ้าคลาสสิกนี่ก็อายุประมาณสัก21นะครับ ก็เจอกันที่พิกัด114 ปอนด์ครับสายเลือดนี่ เลือดดีครับนะครับฝีมือมวยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับนะอาวุธครบเครื่องครับ ส่วนเจ้าคลาสสิกนี่ก็เป็นมวยแข้งฝานะครับรุนแรงครับ เปรียบรูปร่างนะครับ ก็ดูกันครับคู่นี้ครับสายเลือดนี่ซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยนะครับแล้วก็มาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีตอนทำน้ำหนักนะครับ 3-4 วันนะครับส่วนเจ้าคลาสสิกนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายของคุณกิ้วนะครับลูกเจ้าแม่สายทองครับก็อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยครับ ครับคู่นี้ก็ต้องจับตานะครับว่าสายเลือดนี่ฝีมือต้นๆไปก่อนหน้าครับจะหมดไหมจะแผ่วไหมนะครับถ้าแผ่วก็เสร็จคลาสสิกครับเพราะว่าวางแข้งได้รุนแรงครับหนักหน่วงนะครับคู่นี้ก็จับตาดูนะครับท้ายๆครับ มาถึงคู่เอกครับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตครับวันนี้ก็เปลี่ยนเป็นฟุกน้อยศิษย์หลวงตาครับ มาเจอกับรุ่นพี่ครับมงคลเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับพิกัด136 ปอนด์ครับฟุกน้อยได้รูปร่างนะครับได้ความสดนะครับช่วงหลังนี่ 2-3 ไฟก็ชนะอย่างเดียวนะครับ ชนะอย่างเดียวเลยเจ้าฟุกน้อยนี่ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเปิดเกมสัตว์แข้งปั้มตีรุนแรงครับแข็งแกร่งนะครับเหลี่ยมเข่าก็ดีนะครับมีลูกหักลูกเหลี่ยมดีครับหักรุ่นพี่นี่หัวทิ่มหัวไส้ไปหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเดชศักดานะครับสจโต้งปาจีนก็ เจ้าฟุกน้อยก็ชนะคะแนนนะครับแล้วก็มาไฟสุดท้ายนี่มาชนะคะแนนมรดกเพชรนะครับเพชรดีอะคาเดมี่ไปนะครับ ก็เจอกับมงคลเพชรครับส่วนเจ้ามงคลเพชรนี่ครับชื่อเดิมก็มงคลเดชเล็กเคซ่ายิมนะครับ เป็น เด็กจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะครับเจ้าฟุกน้อยในบุรีรัมย์นะครับอยู่ประโคนชัย ครับผมเป็นเจ้ามงคลเพชรนี่ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าพันแกร่งครับเตะต่อยแรงครับ นะครับเตะต่อยแรงครับปั้มเหนียวครับ แล้วก็ยังมีลูกยัดไส้นะครับรายการฟิตซ้อมครับได้ความเก๋านะครับผ่านมวยดีๆมาเยอะครับนะครับ ก็3ฟอร์มหลังของเจ้า เจ้า มงคลเพชรนี่ก็ชนะคะแนนแก้วกังวานพิววายโยนะครับที่จังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็มาแพ้ช่อฟ้าทอแสงเทียนนะครับที่ชนะนะครับ แล้วก็ไปต่อยวันแชมเปี้ยนชิพชนะอีเลียสมามูดี้นะครับ ที่วันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ครับคู่นี้นะครับรูปร่างนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าฟุกน้อยนี่สูงกว่าแน่นอนครับนะครับได้รูปร่างนะครับ ส่วนเจ้ามงคลเพชรนี่ก็ได้กระดูกได้ความเก่าครับ นะครับได้นำเลี้ยงที่ดีนะครับ คู่นี้ต้นๆนะครับต้นๆเจ้ามงคลเพชรนี่ IQ ดีแน่นอนครับนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีนะครับมีลูกเตะ ขาต่อยมีลูกหมัดแรงๆนะครับในนี่ไล่แขนเก่งครับส่วนเจ้าฟุกน้อยก็ต้องบอกว่าเหลี่ยมดีครับครับคู่นี้ดูกันไปปลายนะครับดูกันไปปลายนะครับมงคลเพชรนี่เมื่อเช้านี่ก็มาสบายๆนะครับมาลดปอนด์6นะครับส่วนเจ้าฟุกน้อยนี่มาขาดจุด2นะครับก็ยังดูว่านะครับมงคลเพชรนี่นะครับก็ยังได้ชื่อชั้นนะกระดูกมวยนะครับฟุกน้อยนี่จะขึ้นเป็นมวยเกรด A บวกได้ไหมเกรด A ได้ไหมต้องผ่านตัวนี้ให้ได้ครับมงคลเพชรครับครับผมนี่คือ4คู่แรกนะครับถ่ายทอดทางช่อง True for You หมายเลข 24 ครับรับชมได้แต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปครับครับหลังจากนั้นครับเราเปิดมาที่ช่อง 5 นะครับช่อง 5 ครับและที่สปอร์ตนะครับตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ 20.30 น.นะครับเปิดหัวคู่แรกครับชาติเพชรเล็กปอพรพูนยิมครับจะเจอกับบัวขาวเล็กนะครับบัวขาวเล็กลูกคลองตันครับพิกัด 113 ปอนด์ครับชาติเพชรเล็กมา 116.6 ครับลดไป 3.6 ครับลดหนักเอาการกันนะครับ3 ปอนด์ 6นี่แต่ก็ชิวๆครับลด2เที่ยวผ่านเลยครับครับส่วนเจ้าบัวขาวเล็กนี่มา 113.2 นะครับวิ่งนิดหน่อยครับกลับมาลดได้ปกตินะครับก็ 113 พอดีครับ ครับเจ้าชาติเพชรเล็กนะครับเป็นมวยฝานะครับฝีมือก็ครบเครื่องครับเตะหนักต่อยแรงนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับ ก็มาเข้าสายงานพี่ยินดีก็ได้ตั้งแต่ต่อยมวยรอบครับเคยต่อยมวยรอบมาของ CP นะครับตกรอบนะครับ ไปสุดท้ายนี่ก็แพ้ให้กับเจ้าปืนกลปอประจักษ์นะครับที่รังสิตครับนะครับแพ้ไปนะครับส่วนเจ้าบัวขาวเล็กนี่ก็ไปสะดุดแพ้เต็งหนึ่งนะครับเต็งหนึ่งสิงห์สอนรามนะครับแพ้น็อกยกแรกเลยครับยังไม่ทันดูดำดูดีอะไรเลยครับโดนหมัดหล่นเลยครับที่รังสิตเหมือนกันครับ ครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นสายเตี้ยนะครับมวยเตี้ยนะครับ เจ้าชาติเพชรเล็กนี่หนักแรงครับ IQ นี่อยู่ที่บัวขาวเล็กนะครับก็พลิกไปพลิกมาได้ครับคู่นี้ครับ บัวขาวเล็กไปก่อนนะครับแต่ถ้าโดนหมัดวูบวาบเมื่อไหร่นี่ก็ท้ายๆเกมอาจจะเป็นของเจ้าชาติเพชรเล็กนะครับหรือว่าต้นๆเจ้าเพชรเล็กนี่วางหมัดแม่นๆบัวขาวเล็กก็อาจจะหล่นได้นะครับแต่ถ้าชนะกันท้ายๆนี่ผมก็ยังชอบไปที่บัวขาวเล็กครับ ครับผมมาดูคู่ที่2ของรายการที่2ของรายการในช่วงที่2นะครับ ครับไวเลอร์มีณโยธินครับ จะเจอกับเจ้าทำเอกนะครับทำเอกโตโต้928นะครับหรือว่าจิตอาสาบางแก้วนะครับก็มาจากใต้นะครับ ไวเลอร์นี่ก็ซ้อมอยู่มีนะโยธินนะครับกรุงเทพมหานครครับแถวเกษตรครับก็เป็นมวยสไตล์เตะต่อยรุนแรงครับนะครับต้นๆนี่มีสิทธิ์มีนับมีน็อกได้นะครับส่วนเจ้าทำเอกนี่ก็รูปร่างดีสูงใหญ่ครับนะครับ ก็บล็อกหมัดนะครับบล็อกหมัดนะครับกันเตะกันต่อยนะครับบล็อกหมัดแล้วก็ฝังหน้าแทงเข้าไปครับคู่นี้ต้นๆไปที่ไวเลอร์นะครับมีสิทธิ์เช็คบิลได้ส่วนปลายๆก็จะเป็นของเจ้า ทำเอกนะครับดูกันยาวๆครับเกมคู่นี้ครับถ้า ชอบแบบเร็วๆก็ไปที่ไวเลอร์ครับแต่ถ้าชอบแบบช้าๆชัวร์ๆหรือว่ารุนแรงก็อยู่ที่เจ้าทำเอกนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นคู่ที่พลิกไปพลิกมาได้หลายตลบครับติดตามครับคู่ที่2ของรายการนะครับทางททบ5และทีสปอร์ตครับมาดูคู่ที่3ของรายการครับ คู่ที่3ของรายการนะครับช่วงที่2ครับททบ5และช่องทีสปอร์ตครับลุงเล็กหลวงตาครับ นะครับเป็นมวยจากประโคนชัยนะครับจะเจอกับ เจ้าลาวีลูกสวนครับมวยจากกรุงเทพมหานครครับ ครับคู่นี้เจ้าลุงเล็กนะครับเป็นมวยเข่าเหนียวนะครับฝังหน้าล็อกลัดตีแทงยัดไส้บูดุดันครับก็มีปลายปลายก็ดีครับแข็งแรงครับงวดที่แล้วก็มาโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะเจ้าฟ้ามีชัยดับลันสารคามที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลุงเล็กนี่เป็นมวยพื้นที่ครับประโคนชัยนะครับเด็กบุรีรัมย์ครับเป็นเครือญาติกับเจ้าฟุกน้อยนะครับเจ้าฟุกน้อย ที่ต่อยคู่เอกรอบแรกนะครับ ส่วนเจ้าลาวีนี่ก็ลูกสวนนี่ซ้อมอยู่ที่กรุงเทพซ้อมอยู่แถวประชาอุทิศนะครับของบังหมัดนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยขานะครับหมัดแรงครับกระดูกมวยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับต่อยมาเป็นร้อยเหมือนกันครับ ครับฟอร์มหลังนี่โชว์ฟอร์มดีครับชนะเชอรี่โยธารักษ์มวยไทยนะครับ ชนะแตกยก4ฟ้าลิขิตดับลันสารคามนะครับแล้วก็มาชนะน็อกนำไทยนะครับที่บุรีรัมย์ครับชนะน็อกยก4นำไทย เพชรหนองกี่นะครับเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ คู่นี้ก็ชิงไหวชิงพริบครับแต่ลูกหนักหน่วงนี่อยู่ที่ลาวีนะครับคู่นี้ก็ต้องจับตาดูครับพลิกไปพลิกมาอีกครับนะครับเจ้าลุงเล็กนี่เมื่อเช้านี่ก็มาน้ำหนักพอดีพอดีครับ124.4นะครับทำการลดนิดหน่อยจุด4ผ่านตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยส่วนเจ้าลาวีก็มา124พอดีครับจับตาดูครับ เป็นอะไรที่พลิกไปพลิกมาแน่นอนครับนับกับมวยรายการศึกเพชรยินดีครับมาดูคู่เอกของรายการช่วงที่2ครับททบ5และช่องทีสปอร์ตถ่ายทอดสดนะครับเปิดรับชมตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ ครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับต่อน้ำหนักให้กับเพชรเดินชนดับลันสารคาม2ปอนด์ครับ110กับ112ครับสิงห์เพชรนี่มา 110.6 ครับทำการลดไปจุด6ส่วนเจ้าเพชรเดินชนมา 112.4 ครับก็ออกเหงื่อนิดหน่อยครับผ่านตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยทั้งคู่ครับ สิงห์เพชรนะครับเป็นเด็กจากชุมพรครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักเสียบนะครับดักแทงนะครับจัดจ้านครับเชิงดีครับ นะครับฟอร์มหลังก็ชนะขุนศึกเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็มาชนะเพชรสาลิตหมูปิ้งมิวสิกนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่30กันยายนที่ผ่านมาครับ ครับส่วนเจ้าเพชรเดินชนนะครับดาบรันสารคามเป็นมวยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมวยฝานะครับเปิดเกมครับเตะหนักนะครับเตะฝาต่อยฝานำนะครับ เข่าในล็อกลัดเหนียวแน่นนะครับหนึบครับนะครับชนกัน5ยกนะครับ ก็ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะน็อกยก4นะครับก้องสยามสมงคลการช่างนะครับที่จังหวัด101นะครับมีนาที่ผ่านมาครับแล้วก็มาสะดุดแพ้คะแนนให้กับแก่นแก้วสบุญมิลิตครับ เมื่อปลายเดือนกันยาครับ30กันยายนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับก็ถือว่าได้หายใจแล้วนะครับทั้งคู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่านะครับตอนนี้ก็ออกต่อน้ำหนักไป2ปอนด์เจ้าสิงห์เพชรนี่ต่อน้ำหนักให้กับเจ้าเพชรเดินชนไป2ปอนด์ดูว่านะครับว่าสิงห์เพชรจะแผ่วไหมนะครับเพชรเดินชนนี่มันสบายๆแน่2ปอนด์นี่ได้ใหญ่นะครับ แต่รูปร่างนี่อาจจะเสียเปรียบครับแต่หนาเตะเลยครับเจ้าเพชรเดินชนส่วนเจ้าสิงห์เพชรนี่เป็นมวยที่ IQ ดีครับฝีมือดีครับต่อ2ปอนด์จะมีผลไหมนะครับจับตาดูครับคู่เอกของรายการครับ ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ8คู่นะครับ8คู่นะครับถ่ายทอดเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกก็จะเป็นศึกเพชรยินดีนะครับ ถ่ายทอดทางช่อง True4U หมายเลข24ครับ รับชมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ช่วงที่2ครับถ่ายทอดทางช่วงถ่ายทอดทางททบ5ครับและช่องทีสปอร์ตครับ รับชมได้ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ 20.30 น.ครับ คู่แรกของช่วงแรกก็หยกเพชร ลูกมีเจอกับสิงห์คีรีนะครับทิพชวานนท์103 ปอนด์เพชรสาลิตหมูปิ้งมิวสิกเจอกับปะอิมสอบุญมีฤทธิ์นะครับ106 ปอนด์ สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยนะครับเจอคลาสสิกพุ่มพันม่วงครับ114 ปอนด์ครับ คู่เอกของรายการก็ฟุกน้อยสิทธิ์หลวงตานะครับเจอกับมงคลเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่136 ปอนด์นี่คือช่วงแรกนะครับถ่ายทอดทาง True4U หมายเลข24ช่วงที่2ครับคู่แรกของรายการชาติเพชรเล็กปอพรพูนยิมครับ เจอกับบัวขาวเล็กลูกคลองตันพิกัด113 ปอนด์คู่2ไวเลิศมีณโยธินเจอกับทำเอกโตโต้928นะครับ118 ปอนด์ คู่ที่3ของรายการก็ลุงเล็กก็จะเจอกับลุงเล็กสิทธิ์หลวงตานะครับจะเจอกับลาวีลูกสวนพิกัด124 ปอนด์ครับเอกช่วงที่2ครับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เจอกับเพชรเดินชนดับลันสารคามต่อน้ำหนักให้2ปอนด์ครับ110กับ112ครับนี่คือคู่มวยในรายการวันนี้นะครับถ่ายทอด2ช่วงครับ ของศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสที่4พฤศจิกายนครับติดตามครับอย่าลืมนะครับร่วมสนุกกันได้นะครับกับมวยพักยก Nattee ครับแอดไลน์มาครับมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย NATTEE ครับมวยพักยก Nattee ครับ ระบบทันสมัยที่สุดนะครับ ก้าวล้ำนำไปถึงปี 2022 ครับ จิ้มง่ายครับตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักหมื่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ